ครับนี่นะครับ เอ่อจะเป็นสวิตช์ สามทางที่ท่านมีอยู่แล้วนะครับ รถที่ใส่แตรลมก็จะมีแค่ตัวเดียวนะครับ ส่วนมากนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็นสับไปเป็นแตรเดิมแล้วก็แตรลมนะครับ สวิตช์หน้าตาอาจจะไม่เป็นอย่างนี้ แต่เอาหลักการก็คือจะเป็น เราจะชักออกแค่ตัวกลางนะครับ ก็คือตัวนี้จะแยกไปแตรลมแตรเดิม นะครับ ข้างๆสองอันนะครับ บางทีมันจะมีตรงกลางอีกนะครับ ตรงนี้คือเราไม่ได้ใช้นะครับ ผมตัดทิ้ง สวิตช์ผมจะแต่งด้วยนะครับ เนี่ย เนี่ย มีแค่นี้นะครับ ปกติสายไฟ เส้นนี้ก็จะติดกันนะครับ เนี่ย สายไฟเส้นนี้มันจะติดกันนะครับ เนี่ย ติดกันนะครับ คือเราตัดระหว่างกลางนะครับ ตัดระหว่างกลางเฉยๆนะครับ เนี่ย เส้นกลางเนี่ย ถ้าถ้าท่านต่อเส้นกลางท่านจะได้ทั้ง แต่ปีกแต่ลมเป็นเป็นสามช่าเลยนะครับ แต่ถ้าท่านอยากได้แค่แต่ลมท่านก็เอาเส้นนี้นะครับ มาตัดแบบนี้เลยครับ สมมุติว่าเส้นเส้นเส้นนี้กับเส้นนี้มันมันต่อกันนะครับ คือเราตัดระหว่างกลางนะครับ แล้วเราก็เอาไฟสีแดงมาใส่ฝั่งนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยใส่ใส่ไฟฝั่งนี้ แล้วก็น้ำเงินน้ำตาล ก็เอาเอามาใส่ตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะเป็นแยกออกนะครับ ก็คือผ่านกล่องเฉยๆนะครับ เป็นแค่นี้นะครับ หลักการสามช่านะครับ เนี่ย เนี่ย ก็คือสีแดงจะฝั่งนี้ สีน้ำเงินเอามาเข้าตัวนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยสีน้ำเงินเอาเข้าตัวนี้ครับ เนี่ย สีน้ำเงินเอาเข้า ตรงกลางตรงนี้ สีแดงก็เอาเข้าตรงที่ตัดออกนะครับ จะง่ายมากเลยนะครับ ถ้าหลักการนี้ สายกาวก็ลงพื้นนะครับ ครับร้านคมเพชรนะครับ จะบอกมาจะมาบอกวิธีการต่อกล่องสามช่านะครับ ผ่านสวิตช์สามทางเดิมๆของท่านเดิมๆที่ท่านทำมาแล้วนะครับ ที่ติดรถนะครับ จะมีสวิตช์สามทางนะครับ ก็คือหน้าตาอาจจะไม่แบบนี้ แต่ก็คือเอาหลักการนะครับ สวิตช์จะเป็นเหมือนกันนะครับ หน้าตาไม่เป็นแบบนี้แต่หลักการจะเป็นตัวเดียวกันนะครับ ผมจะมาพูดศัพท์บ้านๆนะครับ ก็คือจะมีแค่สามตัวนะครับ การต่อ วิธีสามทางก็คือจะมีแค่สามตัวนะครับ หลักการก็คือเขาจะเข้ากลางเสมอนะครับ ไฟเข้า แล้วก็แยกออกซ้ายขวานะครับ เอาไฟเข้ากลางนะครับ หลักการก็คือจะมีจากแบตเตอรี่นะครับ จะมีแค่สองเส้นนะครับ มีบวกมีลบ ถ้าเป็นรถ ทั่วไปก็จะเขาจะดึงแค่สายกลางนะครับ ดึงแค่สายแดงตัวนี้นะครับ ดึงแค่สายไฟบวกไฟแดง จาก จากสวิตช์อันนี้สมมุติว่าเป็นสวิตช์บีบแตรนะครับ หรือท่านจะไปประยุกต์ต่อจากแบตเตอรี่เลยก็วงจรเดียวกันครับเนี่ย ไฟแดงนะครับ เดิมๆก็จะเข้าอย่างนี้นะครับ เข้าตรงกลางนะครับเนี่ยมาเข้าตรงกลางนะครับแล้วก็แยกออกจะไปซ้ายหรือจะไปขวาก็แล้วแต่ เนี่ย อันนี้ก็คือเปิดสวิตช์แล้ว ก็คือจะแยกมาฝั่งนี้เป็นสายบวกสายกาวก็ลงอย่างนี้ อันนี้คือ รถเดิมๆนะครับที่เป็นแต่ลมแต่อะไร แต่ลมแต่เดิมนะครับถ้าสับ มาทางนี้ก็คือจะเป็นแต่ลมถ้าสับไปอีกฝั่งหนึ่งก็คือจะออก ออกไปหาแต่เดิมนะครับแต่ผมไม่ได้ต่อไว้ แต่ก็คือหลักการนี้ เนี่ยมีเส้นเส้นบวกนะครับมาเข้ากลางเนี่ยเส้นนี้ แล้วกล่องสามช่าจะต่อยังไง กล่องสามช่าถ้าที่ร้านผมจะมีสีเท่าเท่านี้นะครับ ก็คือไฟ ลบสีดำไฟบวกสีแดง แล้วก็ไฟออกไปใช้งานก็คือสองเส้นนี้นะครับสองน้ำนะครับน้ำเงินน้ำตาล นะครับก็คือไฟออกไปใช้ครับ ก็คือไฟเข้ามา ไฟเข้ามาในกล่องแล้วก็ออกไป แต่ถ้าไปซื้อที่ร้านไหนเป็นสีไหนก็คือเอาหลักการนี้ไปไม่ต้องมาถามผมนะครับ แต่ละร้านมันไม่เหมือนกันนะครับก็คือเอาหลักการไปนะครับกล่องสามช่า แต่ถ้าซื้อร้านผมถามผมได้เลยนะครับผมรู้หมด อ่าสายดำก็คือให้ไปต่อแช่ไว้ในกาวเลยนะครับ กาวก็คือสีดำนี่นะครับ ไฟรถจะมีสองเส้นหรืออยู่ใต้ท้องรถนะครับหรืออยู่โครงเหล็กอะไรก็ช่างนะครับเป็นกาวหมดนะครับ ยกเว้นรถญี่ปุ่นที่สลับสายนะครับ รถเก่าญี่ปุ่นนะครับ อันนี้คือลงกาวไว้เลยนะครับจะได้ไม่งง แล้วก็ก็คือไฟ ไฟเข้า อันนี้คือสวิตช์กลางนะครับ สวิตช์กลางเราตัดตัดเลยครับเนี่ยมันจะเป็นตรงๆสวิตช์กลาง สวิตช์กลางนะนี่เอาสวิตช์กลาง ตัด ตัดออกครับตัดให้ขาดนะครับตอนแรกมันจะเป็นตรงๆตัดออก ตัดออกแล้วนี่ก็คือฝั่ง ฝั่งที่มาจากแต่ ฝั่งไฟเข้านะครับใส่สีแดง ฝั่งฝั่งไฟเข้าใส่สีแดงครับ เดี๋ยวปิดสวิตช์ไว้ก่อนอันนี้ยังไม่ได้บีบแต่นะ ฝั่งไฟเข้านี่ฝั่งไฟเข้านะ แล้วก็เอาไฟออกก็คือสองเส้นนะครับ จะเอาสีไหนก็ได้นะครับ เอาสีไหนก็ได้นะครับมาเข้าตรงนี้แทน เนี่ย เนี่ยผ่านแค่นี้ครับเนี่ย จาก จากที่มันเคยสายนี่สายแดงกับสายดำนี่มันติดกันนะครับเราตัดออกครับตัดระหว่างกลางออก ตัดออกมาแล้วก็ได้เท่านี้นะครับเนี่ย เนี่ยมาเข้ากลางเนี่ย จากที่มันติดกันนะตัดออก เอาสายเข้าอย่างนี้ ทีนี้ก็เปิดเลย นี่ก็สับสวิตช์ไปเนี่ย ก็จะได้เป็นสามช่าเลยนะครับตามดูสัญญาณไฟคือง่ายมากนะครับถ้ามีสวิตช์ตัวเดียว เนี่ย ก็คือมันมันมาแค่เส้นเดียวครับเราตัด แล้วก็ผ่านกล่องเฉยๆครับ จากที่มันเคยติดกันตรงๆก็ผ่านกล่อง ง่ายๆนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปนะครับผมบอก ผมว่าผมบอกแบบละเอียดมากเลยนะครับเนี่ย สายนี้ก็คือตัดทิ้งนะครับระวังโดน โดนโดนโค้งแล้วมันช็อตนะครับ สายเนี่ย แต่กล่องถ้าซื้อกล่องรุ่นแพงจากผมนี่คือจะเหนียวนะครับข้อดีคือ เวลาช็อตมันจะไม่พังนะครับ ดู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 ครับเดี๋ยวผมจะทำพิเรนให้ดู ดู เนี่ย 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 คือกล่องแพงนะครับ ไม่ช็อตนะครับถ้าเป็นกล่องถูกๆหลับเลยนะครับทำแบบนี้นะครับนี่อันนี้ นี่สิบสองโหมดแต่ละร้านก็ไม่รู้นะครับผม แต่สิบสองโหมดตัวนี้คือพังนะครับเนี่ยกล่องจะเล็กกว่ากันด้วย เนี่ยกล่องจะเล็กกว่ากันนะครับกับร้านผมตัวแพงนะครับ แต่ถ้าผมไม่พูดมากก็จะบอกว่าผมอยากขายแต่ตัวแพงนะ